แยกน้ำซุปออกจากกระดูกก่อนนะครับ รวมถึงผักต่างๆโอ้โหเดี๋ยวครับ ตรงนี้ใส่จ่วยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระดูกหล่นออกมาแล้วครับ เอาเดี๋ยวครับ กระดูกไม่ต้องไปจ้ากลับมาที่เดิม สวัสดีครับคนบนดอย Channel ครับ ในหลาย ๆ เมนูที่ผ่านมาของผมวัตถุดิบที่ใช้ทำเมนูก็จะเป็นกุ้งนะครับ ซึ่งก็มีบางท่านคอมเมนต์บอกว่าแพ้กุ้งกินกุ้งปัดได้นะครับ หรือเมนูก่อนหน้านั้นก็จะเป็นจีนนะครับ ก็มีบางคนคอมเมนต์บอกว่าบอกกินสัตว์ใหญ่กินเนื้อควายปัดได้นะครับ ดังนั้นนะครับเมนูในวันนี้น่าจะแก้ปัญหาเรานั่นได้นะครับ เมนูในวันนี้นั่นคือต้มแซ่บเล้งครับ เล้งหรือเอียวเล้งนะครับก็คือส่วนที่เป็นกระดูกสันหลังของหมูนะครับนิยมใช้ตุ๋นเพื่อทำน้ำซุปหรือน้ำสต๊อกนะครับจะทำให้น้ำซุปหรือน้ำสต๊อกเรามีรสชาติหวานนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมจะใจก็คือ อันนี้ผมกับบ่ฮู้ส่วนไหนเหมือนกันนะครับ <laughs> ซื้อจากแมคโครมา มันจะเป็นจี้ละติดดูกอ่อนทั้งแผ่นอย่างนี้เลยนะครับนี่ เวลาเขากินเนี่ยกระดูกอ่อนมันจะกรุบกรับกรุบกรับนะครับอร่อยดีนะครับ อีกส่วนที่คือความหวานนะครับก็คือมาจากผักนะครับนี่ครับหัวไชเท้านะครับ แล้วก็มีหอมใหญ่นะครับ แล้วก็มีผักกาดนะครับ และแฮมย่างที่จะต้องมีก็คือแครอทนะครับ แต่ผมไปการแล้วมันบะหมี่นะครับบะหมี่ก็ไม่ต้องใส่นะครับ เป็นอย่างไม่ต้องซีเรียส วางหม้อผีเป็ดลงไปครับ หม้อผีเป็ดผมก็มี สภาพบิดเบี้ยวกระเจียวหมากันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหดูครับอันดับต่อไปครับ ใส่ the water ลงไปครับ water อันนี้จะต้องเป็น water พรหมจารีนะครับต้องเป็นน้ำบริสุทธิ์นะครับเนาะ น้ำซุปนะครับถ้าอยากให้หวานใส่กระดูกลงไปเลยนะครับต้องรอน้ำเดือดนะครับ แล้วมันจะค่อยๆคายความหวานออกมาจากกระดูกและเนื้อนะครับ ใส่เข้าไปครับ ชิ้นใหญ่ๆนี่เลยนะครับ ต่อไปครับใส่ซุปก้อนนะครับซุปหมูลงไปตัวนะครับ น้ำเยอะแบบนี้ก็ สองก้อนไปเลยก็ได้นะครับใส่ซุปหมูก้อนลงไปก็เพื่อเป็นตัวช่วยให้มันรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเพราะน้ำซุปน้ำสต๊อกดีๆนะครับบางสูตรบางตีร้านดังๆนี่นะครับเปิ่นใจเวลาต้มกันเป็นวันเป็นคืนเลยนะครับถึงจะได้รสกลมๆขนาดนั้นนะครับ แต่ของเราใช้เวลาตุ๋นแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเราก็ใส่ตัวช่วยเข้าไปนิดนึงครับเพื่อให้มันกลมกล่อมรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับอันดับต่อไปก็จะเป็นความหวานจากผักนะครับอันนี้ก็เป็นผักกาดขาวเนาะ อันนี้เราก็ใส่เอาไว้ครับทดลงไปครับต่อไปนะครับหอมหัวใหญ่ใส่ไปเป็นชิ้นใหญ่ๆกันแล้วกันนะครับ หั่นก็ระวังมือด้วยนะครับทางนี้ดีหั่นกับเขียงดีกว่านะครับ อันนี้แบบผมจะทำแบบเท่ๆหน่อยนะครับ <laughs> หั่นกันคำนี้เลย หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ นะครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปครับต่อไปครับหัวไชเท้าของเราครับซับใส่ลงไปครับ ชิ้นใหญ่ๆครับ ต่อไปนะครับหากผักชีนะครับใส่ลงไปครับหากใหญ่ๆครับพริกไทยเม็ดนะครับตามยาบๆนะครับใส่ลงไปครับ นี่ทั่วๆครับโอ้โห อันดับต่อไปนะครับใส่เกลือนะครับโอเคครับใส่เลยครับ <laughs> โหครับตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ นี่น้ำมันเดือดแล้วตักเอาเนี่ยครับ ฟองเนี่ยครับขาวๆมันออกมานะ แล้วก็ตักเนี่ยครับ ฟองสิ่งสกปรกครับฟองความคาวความมันของมันครับเนาะ ตักออกมาครับ โอ้โหเอาละครับ ขับมาแรงมานะครับ ฝนพายุก็เริ่มจะมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดู ต้มซุปเล้งของเรานะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสองชั่วโมงได้นะครับ นี่ ว้าวควันท่วมเลยนะควันขโมงชงเชงกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ดูจากน้ำซุปก่อนนะครับนี่ตะกี้น้ำเต็มขนาดนี้นะครับลดลงไปเยอะเลยนะครับ น้ำก็เหลือไปเยอะแล้วนะครับเพราะว่าที่เหลือในหม้อก็จะเป็นกระดูกครับ ดูนี่ครับ นี่ครับน้ำซุปจะใสเลยนะครับแล้วก็หอมกลมๆนะครับ ถ้าเราตุ๋นน้ำซุปมาจ้างนะครับมันจะขุ่นนะครับนี่ให้จ้างมันจะใสอย่างนี้นะครับดูน่ากินเลยนะครับเดี๋ยวขอชิมดูสักนิดนึงครับ อืม กลมกล่อมแล้วฮะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆครับ เราจะสำรวจพอจีนมันนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาตรงไหนก่อนดีครับเดี๋ยวลองเคลียร์ดูตรงนี้ครับ พอมันเปื่อยได้ที่หรือยังนะครับ โอเคพอน่าจะได้นะครับ เพราะว่านี่หลุดร่อนออกมาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวดูบริเวณนี้ครับ นี่ครับโอ้โหหลุดออกมาจากกระดูกเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเปื่อยได้ที่สุดยอดแล้วนะครับ การแยก น้ำมันออกมาก่อนนะครับ นี่โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวครับ แยกน้ำซุปออกจากกระดูกก่อนนะครับ รวมถึงผักต่างๆโอ้โหเดี๋ยวครับ มีใครช่วยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระดูกหล่นออกมาแล้วครับเอาเดี๋ยวครับกระดูกไม่ต้องไปจ้ากลับมาที่เดิม เอานะครับคุณสามมากั้นไว้หน่อยครับ กั้นกระดูกหน่อยครับ กั้นอย่าให้มันตกนะมันจะตกนะเหรอ ชิ้นบนนู้นน่ะ เออ
จะตกแล้ว
โอเค สวรรค์กันแกล้งนะครับตอนนี้ฝนจะตกลงมาแบบลืมหูลืมตาเลยครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับโอ้โห สุดยอดจริงครับ โอ้อย่างกับผมได้ยินนะครับได้ยินแต่เสียงฝนตกใส่สังกะสีเนาะ โอ้คลิปของผมมันจะแล้วก่อนนี่ ที่ยังสว่างสว่างอยู่เลย <laughs> นี่มาแบบมืดตึ๊บเลยนะครับโอ้โหมาอีกแล้วครับ โอ้สุดยอดจริงครับ ผมเอานี่ครับชิ้นเนื้อมาเลยครับ ครับใส่เข้าไปครับชิ้นโตๆครับอ่าตัวนี้ที่เป็นเจ้าจิ้นติดลูกออนนะตัวนี้เดี๋ยวเราหั่นสักหน่อยนะครับ ตัวนี้เราก็หั่นเป็นชิ้นพอค้ำนะครับเห็นครับมีกระดูก เดี๋ยว ซับเลยดีกว่าครับ มันค่อนข้างจะหนาครับ ชิ้นพอคำใหญ่ๆเลยก็ได้นะครับเพื่อความสะใจครับ นี่ผมหั่นมาสักหนึ่งชิ้นก่อนครับโอ้โหชิ้นเดียวก็ เยอะเลยนะครับเกือบจะเต็มถ้วยนะครับ โอเค โอเคครับตอนนี้มาปรุงน้ำต้มแซ่บเลยครับอันดับแรกนะครับมะนาวครับ เดี๋ยวเราทดลองใส่สักหนึ่งลูกก่อนนะครับครับพอก็หั่นลงไปให้ครับเอาบีบมะนาวใส่ถ้วยไปก่อนเลยครับ โอ้โห อันนี้เราแยกปรุงเป็นถ้วยๆนะครับเนาะ โอเคครับสักสี่กลีบใหญ่ๆก่อนนะครับเนาะพอก่อนนะครับ เดี๋ยวส้มลงไปเดี๋ยวแก้ยากเนาะต่อไปครับน้ำปลาครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะกว่าๆแค่นี้ก่อนนะครับ ก็พอสัก หนึ่งถ้วยนะครับที่เขาจะใช้นะครับผมคงประมาณนี้นะครับ จากนั้นใส่พริกของเขาลงไปเลยครับ นี่ ใส่เข้าไปบางส่วนก่อนนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวลองชิมรสชาติพอก่อนนะครับ น้ำปลาสักเล็กน้อยครับนี่แล้วแต่ชอบเลยนะครับความส้มความเค็มนะครับเนาะสิ่งที่เขาจะใส่ต่อไปก็คือนะครับ หอมผักชีนะครับ ผักชีลังครับเอาก็จะซอยเป็นแบบนี้นะครับ เอาก็ใส่ลงไปบางส่วนกันครับ ใส่ทุกอย่างเข้าไปอย่างละหน่อยครับ ตาลทำน้อยนะครับ ตาลทำน้อยนึงครับอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับความส้มความเค็มความหวานนะครับ ค่อยๆปรุงค่อยๆชิมนะครับแล้วแต่ท่านชอบนะครับ โอ้ สุดยอดละ น้ำมันร้ายน้ำมันร้าย ทีนี้ก็ราดน้ำลงไปเลยครับ ว้าว นี่ โอ้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับเจ้าต้มแซ่บเล้งครับต้มแซ่บเล้งภูเขาไฟของผมครับโอเคครับตอนนี้ก็ถึงเวลาชิมครับโอ้โหแหว มาเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาเริ่มจากน้ำซุปกันก่อนเลยครับตอนนี้โจชมนุษย์ก็กลับจากโรงเรียนมาพอดีนะครับโอเค
สวัสดีค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเริ่มชิมกันเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากน้ำกันเลยครับ นี่ น้ำมันร้ายนะครับน้ำมันร้ายพร้อมยังครับพร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
โอเคครับตักให้พร้อมครับ เดี๋ยวคราวนี้ต้องโยกกล้องนิดนึงโอ้เดี๋ยวครับ โอเคครับชิมเลยครับ
<laughs>
อื
อืม
ม เด็ดครับแซ่บ
แซ่บเวอร์มากเลย โอ้มันใหญ่เกินไหม
โอ้ใหญ่ๆไปเลยครับหนึ่งชิ้นครับ
ฮะ
หนึ่งชิ้นครับ แล้วก็ตักน้ำซุปเองเลยฮะ ขีบชิ้นบนให้นะครับต่อไปนะครับชิ้นนี้ครับโอ้ผมว่าผมเอามาผิดประเภทแล้วนะครับ น่าจะเอาที่ตักมามากกว่าเนาะ นี่โอ้โหใหญ่ๆเลยนะครับ อ่า
โอ้
ตักน้ำต้มแซ่บลงไปครับ มาใกล้ๆนะครับมันจะหกครับ พอยังครับ
พอแล้ว
ต่อไปอันนี้ครับเดี๋ยวอันนี้จะเป็น เจ้าตัวดูกออนครับ รับรองว่าชมพู่จะติดใจครับตัวนี้โอเคชิมตัวนี้ก่อนเลยนี่ดูกออนนะเดี๋ยวพ่อก็จะชิมตัวนี้
เฮ้ ชอบดูออก
นี่ครับเป็นลูกอ่อนนะครับโอ้สุดยอดจริงครับ โอเค ชิมเลยครับ ว้าวนี่ครับลูกออก ลูกอ่อนคำใหญ่ๆเลยนะครับ
<laughs> ดูออก
อืม
อืม
กรุบๆนะ
กรุบๆเลย
กรุบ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 เลยนะฮะ อืม
เคี้ยวมันอร่อย
นี่ครับกับบรรยากาศยามแลงครับสุดยอดจริงครับ นี่นะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ มันต้องใช้มือเพื่อความสะใจนะครับ ต้มแซ่บเล้งเปื่อยๆครับชิ้นใหญ่ๆครับ ดูครับ ไม่รู้จะ กินหมดหรือเปล่าครับ อันนี้เป็นตัวดูกออนนะครับแล้วก็เสริมพริกเข้าไปตัวนี้นะครับ
โอ้ โอ้ย
เผ็ดแซ่บจี๊ดจ๊าดเลยครับ สุดยอดจริงครับ
แล้วออกมาแล้วหยุดเลย อืม
เป็นไงครับ
อืม
<laughs>
<coughs> รูดหมดไม่ให้เหลือเนื้อเลย
ดูอ่อนนะครับ คำใหญ่ๆครับ
อืม
มันกรุบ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 ฮะ
อืม แบบ
แล้วเนื้อมันเปื่อยครับ ก็เป็นเมนูที่อร่อยเด็ดเผ็ดสะใจมากเลยนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับโอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรามาเป็นครอบครัวผีสิงกันเถอะครับ